ยินดีต้อนรับสู่การเทรดกับ Exness วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการดาวน์โหลด เข้าสู่ระบบ และกำหนดค่าแอป MT ห้า เริ่มแรกให้เข้าสู่เว็บไซต์ Exness และแตะที่เครื่องมือและบริการ เลือก MT ห้า และแตะ MT ห้า สำหรับ iOS เมื่อดาวน์โหลดแอปแล้ว การตั้งค่าเพื่อเข้าสู่ระบบ เลือกบัญชีใหม่ และค้นหา Exness ในโบรกเกอร์ แตะ Exness Technologies Limited ลงชื่อเข้าใช้โดยใช้หมายเลขบัญชี MT ห้า รหัสผ่านการซื้อขาย และเลือกเซิร์ฟเวอร์จากเมนูตัวเลือก แตะบันทึกรหัสผ่าน หากคุณต้องการบันทึกรายละเอียดการเข้าสู่ระบบบนอุปกรณ์นี้ แตะที่นี่ ตอนนี้เราจะสำรวจ Terminal MT ห้า บนมือถือกัน แถบราคาจะแสดงรายการคู่สกุลเงินสำหรับเลือกเทรด หากต้องการเพิ่มสัญลักษณ์ให้แตะที่นี่ และเลือกสัญลักษณ์จากกลุ่มที่มี แตะบวกเพื่อเพิ่มสัญลักษณ์ในรายการ หากต้องการลบให้แตะไอคอนดินสอ และเลือกคู่สกุลเงินทั้งหมดที่คุณต้องการลบ จากนั้นแตะไอคอนถังขยะ แท็บกราฟสามารถแสดงได้ทีละกราฟเท่านั้น หากต้องการเปลี่ยนให้แตะเมนูตัวเลือก แตะส่วนใดก็ได้ของกราฟ แล้วเลือกการซื้อขายเพื่อเปิดสถานะ คุณยังสามารถเพิ่ม indicator และวัตถุต่างๆ ลงในกราฟได้อีกด้วย คุณยังสามารถเปิดใช้งานการซื้อขายแบบ One Click สำหรับแท็บกราฟได้ที่นี่ แท็บการซื้อขายแสดงรายละเอียดของบัญชีของคุณ อย่างเช่น Balance Equity และ Free Margin คุณยังสามารถดูคำสั่งซื้อขายที่เปิดอยู่ได้อีกด้วย ประวัติมีรายละเอียดเกี่ยวกับคำสั่งซื้อขายที่ปิดแล้วทั้งหมด รวมถึงธุรกรรมการฝากและถอนเงิน คุณยังสามารถแตะเพื่อสลับระหว่างสถานะคำสั่งและการซื้อขายได้อีกด้วย แตะที่สัญลักษณ์นาฬิกาเพื่อเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาประวัติของบัญชี เรามาสำรวจแถบการตั้งค่า ซึ่งมีหลากหลายคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์กัน กล่องจดหมายเป็นส่วนที่คุณจะสามารถดูข้อมูลอัปเดตจาก MetaTrader และ Exness เกี่ยวกับบัญชี หรือข่าวสารสำคัญโดยทั่วไป แถบข่าวเสนอข่าวเศรษฐกิจล่าสุด และเมื่อคุณแตะที่แต่ละรายการ ระบบจะแสดงรายละเอียดฉบับเต็ม คุณสามารถบันทึกข่าวแต่ละรายการเป็นรายการโปรด โดยแตะรายการที่เลือกแล้วแตะที่ไอคอนรูปดาวด้านล่าง แท็บนี้ให้คุณสามารถแชทกับสมาชิกของ เอ็ม คิว แอล ห้า Community ได้แบบ Real Time แต่คุณจะต้องลงทะเบียนบน เอ็ม คิว แอล ห้า ก่อน เพื่อเข้าสู่ระบบ แตะ โอ ที พี เพื่อตั้งค่าพินสำหรับป้องกันการเข้าถึงแอปโดยไม่ได้รับอนุญาต การแสดงผลช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนภาษาที่จะแสดงในแอปพลิเคชัน คุณสามารถแตะกราฟเพื่อตั้งค่าการกำหนดลักษณะของกราฟ บันทึกจะแสดงเหตุการณ์ทางเทคนิคทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนแอป เอ็ม ที ห้า ของคุณ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการแก้ปัญหา กิจกรรมจะได้รับการจัดเก็บตามวันที่ คุณสามารถสลับระหว่างวันที่ต่างๆได้ คุณยังสามารถใช้ไอคอนส่งในการส่งอีเมลบันทึกของวันใดวันหนึ่ง ไปยังที่อยู่ที่คุณเลือก สุดท้ายการตั้งค่าจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับรุ่นของแอป เอ็ม ที ห้า ซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหาเช่นกัน เพียงเท่านี้คุณก็พร้อมเริ่มใช้งานแอปแล้ว ขอขอบคุณที่เลือก Exness.